ไหน สี่ดอกติ ใส่เบิ่งกันนะ
สี่ดอกก็ได้ นี่ดอกหนึ่ง
มี มี โอ้ย บ่มี อย่ามา อย่ามา ขี้อยู่ ขี้อยู่ อย่ามาเด้อ <laughs> ขี้อยู่แหม เอ้ย ขี้อยู่
อันนี้เห็นปะ
คนหลายว่าซั่น
เห็ดเกิดบ่ทันคน
Hello, it's me. Come with me.
Hello.
Come with me. เขาถิ่มไว้บ่นะ เฮ้ย คนหลายโพดเว้ย ตาไผตามัน โอ้โห โอ้โห นึกว่าสิบ่พ้อดอกงาม โอ้ โอ้ งามอยู่เด้อ คอหักซ้ำ <laughs> คอหักซ้ำ นี่อีกดอกหน่อยหนึ่งพี่น้อง ดอกหน่อยหนึ่ง นี่ ดอกกุปุกิปิ ตุมุติมิ โอ้ย สามดอกพี่น้องจ๋า หนึ่ง สอง สาม โอ้ สวยงาม สาม จ้ะ มา มาเร็วๆ มาเร็ว
ถ่ายวิดีโอ
ปิด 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 มาเอา มาเอา อย่ามา ขี้อยู่
ขี้อยู่
ขี้อยู่นี่ เห็นบ่นี่
โอ้ย
ขี้อยู่ได้นี่ ขี้อีกแล้ว มึงเหี่ยวกับขี้ เข้าป่า เห็ดเการัด ป๊าด ดอกงามแท้ ได้อยู่ โอ้ย ป่าโล่งคัก ขาวจั๊วะ มันขึ้นนำเฟิร์นพี่น้อง ไอ้ มันก็ได้ มันจะแน่น แต่ก็ขึ้นน้ำ นี่พี่น้อง เอ้ย เฟิร์นนำเอียงไปจั่งซั่นแหล้ว งามอยู่เด้อ
หนูคนพ่อ
นี่ เห็นบ่นี่ ปื๊ด
หนูเป็นคนพ่อ เขายังว่า
นี่ ย่างแม่มริมนี่เป็นยังไง ริม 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 พี่น้อง กำลังขึ้นเลย โอ้ย เอียงคือไปทางใดจังใด นี่ ดอกน้อย ดอกนี้สิงัดจังใด สิมาจังใดแนวใด กำลังขึ้น อุ้ย งามแล้วเนาะ อุ้ย สามดอกพุ้น อุ้ย บ่ เอาจับบ่ได้ พุ้น เกือบมันเหยียบหัวมันหั่น โอ้ ปาด ปาด หุ่นปานนางงามว่ะ เอ้อ อุ้ย โม นี่
เย้ เย้
นี่ อุ้ย จับแต่ละดอกนี่เนาะ
ไอ้หมอ หมอ หมอ
จับแต่ละดอกนี่